สวัสดีครับสับเกียร์หมานะครับ EP นี้เราจะมาใส่ท่อนะครับ ท่อนี้
วิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
งดดราม่า
เรื่องราคาขอสงวนสิทธิ์ไม่พูด
เดี๋ยวเมียรู้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และ Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสับเกียร์หมา EP นี้เราจะมาใส่ท่อกันนะครับ เพิ่งได้ท่อ ADV350 มานะครับ พอดีไปเห็นในเพจหนึ่งในเพจ Forza นี่แหละ พอดีมันมีคนเอามาลงแล้วแบบสะดุดตากับท่อเขาเอาท่อของ ADV350 นะครับ มาใส่กับเจ้านี่ครับ Forza 350 พอดีเราก็เลยไปหามามั่ง ได้มาแล้วครับยังใหม่เลยวิ่งประมาณ 50 โลครับเจ้าของบอกแล้วก็เปลี่ยนนะครับ คือเขาซื้อ ADV มาแล้วก็วิ่งประมาณ 50 โลครับเขาเลยเปลี่ยนท่ออะไรเงี้ยก็เลยไปได้มาจากชลบุรีนะครับ ในราคา ไม่บอกนะฮะบอกไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้นะครับ ก็วันนี้มาเดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อกันดีกว่า แล้วดูดิว่าออกมามันสวยขนาดไหนครับ ไป นี่ครับจัดมาแล้วนี่ เราซื้อมาก็เป็นท่อธรรมดานะครับ พอดีเราไปแต่งตัวให้เขาครับ นี่ฮะนี่ซื้อท่อเลสมาเลย แล้วก็ เป็นหุ้มคาร์บอนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดจะมี 4 ชิ้นนะครับ มีชิ้น 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 นะครับ ชิ้นนี้ชิ้นปลาย ไม่รู้มองเห็นป่ะนะแล้วก็นี่ครับชิ้นครอบท่อ แล้วก็ท่อสแตนเลสครับ อันนี้รู้สึกจะสั่งมาจากร้านตูนสุทธิสารนะครับ พอดีที่นี่เขาทำ ADV ซะส่วนใหญ่นะเราก็เลย จัดมาเลย แล้วก็เอามาใส่ มาดูนี่ฮะนี่ ท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลื้อออกนะครับ ก็จะมีน็อต1ตัวตรงนี้ครับ1เดี๋ยวให้ดู แล้วก็2ตรงนี้3ตรงนี้ แล้วก็มีตรง ขอโทษ4 5 6นะฮะนี้แล้วก็ข้างในนะฮะ โอเคทำการรื้อเลยดีกว่า ออกมาน่าจะสวยอยู่นะครับ ครับวิธีถอดท่อนะครับ เราก็ตั้งขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็ตั้งขาตั้งเดี่ยว แล้วก็นอนมาเลยฮะ นี่ มันก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะ มาถอดน็อตนะครับ ทั้งหมด 1 2นะครับ3แล้วก็ ข้างในนะ4 5ข้างในใช้เป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์12ครับไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้ เบอร์10นะครับอันนี้ประมาณแล้วก็ต้องมี ออกซิเจนเนี่ยคอยตรงนี้ครับเบอร์17อันนี้ก็ประมาณเบอร์14นะครับมาถอดกันเลยดีกว่า ลุยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เนาะไม่เป็นไร โอเค เราจะถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดตัวล่างก่อนตัวบนอย่าเพิ่งครับตัวบนเดี๋ยวค่อยถอดอีกทีเดียว มันจะเป็นเบอร์14นะครับเห็นไหมเห็นน็อตไหม นี่เบอร์14ครับ เราจะถอดทั้งคอเลยนะครับเพราะว่าเรา ซื้อมาเปลี่ยนทั้งคอนะครับก็เลยถอดออกทั้งคอเลย อันนี้น็อตขายหลวมๆมานะครับ โอเค ถอดมา น็อตเบอร์10ครับ เอาที่ออก มันจะมืดหน่อยนะพอดี ถอดอยู่ในบ้านนะครับ พอดีเพิ่งได้ท่อมาก็เปลี่ยนให้หน่อย ฝั่งนี้มองเห็นไหม ถ้าเห็นแล้วก็ เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาถอด คอท่อนะฮะเบอร์10 2ตัวครับที่ ถอดยาก ไม่ยากนะ หลุดเลยฮะ หลุดเลย แค่นี้ก็หลุดแล้วครับ นี่นะครับ นะ หลุดแล้ว แล้วก็ข้างล่าง2ตัว แล้วก็ตรงนี้3ตัว เสร็จต่อไป ตรงนี้ก็ยกหน่อยนึงนะฮะ เราจะถอดแล้ว แทนเรียบร้อย ไม่ออก โอเค ออกแล้วครับ อ้าวหลุดแล้วแทนโลนแล้ว นี่แล้วเราก็ จะใส่ น็อตเลสนะครับนี่เห็นไหม นี่แทนน็อตเดิมนะน็อตเดิมอยู่นี้ น็อตเดิม ไปประกอบท่อก่อน เห็นไหมฮะมันก็จะคนละทรงนะเห็นไหมก็แล้วแต่ความชอบนะแต่ว่าพอดีผมชอบอะไรเหลี่ยมๆหน่อยนี่ ADV นะฮะอันนี้เป็น Forza 2023 มันก็จะแตกต่างกันเห็นไหมครับผมชอบอะไรเหลี่ยมๆหน่อยก็ลองใส่ดูเห็นมันสวยดี นี่ ถอดแล้วไปประกอบ ลุย ขออนุญาตเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ มันมีสติกเกอร์ตะแปะมา ต้องเอาออกให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวพอมันโดนความร้อนแล้วมันจะไปกันใหญ่นะ พอท่อมันร้อนมันจะ ไม่ออก แปะทำไมเนี่ย อันนี้เป็นคอท่อของ Forza 350 นะครับแต่ว่ามันเป็นสแตนเลสใช้คอท่อเดิมนะครับอันนี้คือท่อ ADV ครับมันก็สามารถเอามาใส่กับท่อของ Forza ได้เลยนะครับ แต่นี้เราอยากให้มันเป็นเลส ทั้งใบเลย เรียบร้อย แล้วก็จะซื้อตัวนี้มาครับ เป็นแหวน ท่อนะครับอันนี้ มาประกอบท่อกันดีกว่า มาครับประกอบท่อ ก็ไม่มีอะไรครับก็ ต้องเอาด้านเนี้ย ด้านที่มีเขี้ยวเห็นไหม ใส่เข้าไป ง้าง ใช้ง้างนะครับโอ๊ยง้างเพื่อให้มันเข้า เรียบร้อยนี่แหกอ๋อไม่ใช่ ขออนุญาตใส่นี่ก่อนนะครับ ขันเข้าไปฮะได้แล้วครับ ให้มันเท่ากันครับ โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ นี่สวยงาม มองเห็นไหมนะ โอเคต่อไป นี่ฮะไหนๆก็ถอดแล้วนี่ พอดีไปซื้อตัวนี้มานะครับเอามาครอบ นี่สีเดียวกับล้อเลยไง สีเดียวกันเลย เราก็จะใส่ตรงนี้นะครับใส่ครอบไปให้มันดูสวยงาม นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมสีเดียวกับล้อเลยต่างกันนิดนึงแต่ว่าคล้ายคลับคาอยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ฮะ เราก็จะแค่มาครอบตรงนี้มันจะมีน็อตเหลือเห็นไหมครับนี่ จะมีเกลียวเหลือให้เราก็ ใส่เกลียวลงไป นี่แล้วเราก็ใช้หกเหลี่ยมขัน โอ้ ของแต่งก็จุกจิกเยอะแยะมากมายก่อนใส่ท่อนะครับใส่ไปเลย นี่โอเค ไปต่อต้องใจเย็นนะครับเดี๋ยวมันเป็นรอย โอเคต้องแน่นมาก นี่ หมุนตาม โอเค สวยงาม ไปใส่ท่อ ลุยโอ้โห หวานเจี๊ยบ ใส่เลยครับใส่เลยครับ เป็นไง สวยไหมฮะ ใส่ท่อหมดใส่น็อตลงก่อน โอเค สวยมากมาก ใส่น็อตเลนมาสวยขึ้นเลย นี่ แจ่มอันนี้ใส่น็อตเลนเสร็จก็ต้องไปใส่ตรงนี้อีกเป็นเลนอีก เข้าไปก่อนครับเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งไขนั่นนะ รอจัดทรงแป๊บ ต่อไปสายอากาศเรียกอะไรไม่รู้นะผมไม่ใส่สายอากาศเนี่ย โอเค ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะผมเรียกสายอากาศ แล้ว ต่อไป พอนะครับดันเข้าไปสุด ดันมาดันมา เอาน็อตออกมาหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะขันไม่ได้จ้ะ คอมันเข้าไม่สุดเลย ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยแล้วเราก็ ไขเลยครับ หนีบ ข้างในต้องขันให้มันพอดีกันนะครับ อย่าให้ข้างในข้างหนึ่งมันแน่นเกินไป ทีนี้เราก็มาจัดตรงนี้บีบไปเลยครับให้มันจี๊ดไปเลยเนียน โอ้โห สวยมาก คอเลต โอ้โห แจ่มฮะ เดี๋ยวขอไปขันก่อนนะ ให้มันแน่นก่อน ยากมาก ต่อไปนี่ครับ ต่อไปก็ ครอบท่อตรงนี้โอ้ยดูดีครับ สวยมาก แจ่มเลย ขันต้องระวังดีนะครับคาร์บอน มันจะเป็นรอยง่ายมาก เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมลืมย้ำ เบอร์17ครับเบอร์17ลืมย้ำสายเก่านะ ลืมไม่ได้เลยนะครับอันนี้ แน่น โอเค แจมแมวแวววับ โอ้โห โคตรหล่อ สุดยอด ก็ มาดูอะไร เบาๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวแตกนะ พอประมาณนะฮะตรงนี้ อย่าแรง ไม่งั้นแตกแน่นอน เสียงก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปผ่านะฮะท่อเราไม่ได้ผ่าเสียงก็เหมือนเดิมแหละ คลิปนี้ก็ มาเปลี่ยนท่อให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ น็อตใส่อะไรนะครอบล้อตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ มันก็เท่านี้ไม่มีอะไรละ เปลี่ยนท่อก็มีแค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยไหมครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะใส่ปี๊บครับปี๊บข้างบนนะฮะปี๊บข้างบนนี่ปี๊บข้างบนเป็น ใส่ปี๊บ55 ลิตรนะครับก็สั่งมาแล้วแหละเดี๋ยวมาก่อนแล้วเรามาติดตั้งให้ดูนะครับ สั่งทั้งตัวจับหลังของ300นะเพราะ300มันจะมีน็อตใช่ไหม มีน็อตเพื่อจะยึดกับ แหลกข้างล่างเพื่อรองปี๊บนะครับอันนี้ท่อเสร็จแล้วเหลือปี๊บนะครับ โอเคก็ EP นี้ก็ จบแล้วครับเท่านี้เนาะเดี๋ยว EP หน้ามาต่อกันใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องสับเกียร์หมาของเรานะฮะแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเรามาดูปี๊บมาติดปี๊บกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวยมาก